สวัสดีครับผมคลิปนี้ขอใช้เวลาสั้นๆง่ายๆเอาแบบเข้าใจง่ายนะครับก็มีคำถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับขี้เถ้าที่ผมเคยทำคลิปใช้ผสมน้ำเอาแค่ส่วนที่เป็นน้ำใสเนี่ยไปรดพืชผักแล้วก็เอาไปโรยรอบโคนต้นมันก็ทำให้พืชผักเนี่ยใบเขียวใบใหญ่ใบหนาติดผลไวโรคแมลงก็ไม่ค่อยมีรบกวนก็มีคำถามว่าแล้วมันใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้ไหมอันนี้ผมขอสรุปให้เลยว่าใช้ได้ครับก็คือขี้เถ้าแล้วก็ปูนขาวแล้วก็โดโลไมต์เนี่ยมันมีคุณสมบัติเดียวกันนะครับ3อย่างนี้ใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้อยู่นะขี้เถ้าเนี่ยจะมีธาตุอาหารที่สำคัญคือโพแทสเซียมครับและซิลิก้าธาตุโพแทสเซียมเนี่ยจะช่วยบำรุงผลช่วยเพิ่มผลผลิตทำให้ผลผลิตมีคุณภาพ ส่วนซิลิก้าเนี่ยเป็นส่วนประกอบของผนังเซลล์ช่วยในการขยายผนังเซลล์ทำให้ผนังเซลล์มีความแข็งแรงมันจึงทำให้ใบหนาใบใหญ่ใบเขียวแมลงเนี่ยมันก็เคี้ยวยากครับถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านนะมันก็ไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่อีกทั้งยังมีความเป็นด่างมันก็เลยไปช่วยปรับสภาพดิน ให้เหมาะสมในการเป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์กลุ่มสร้างสรรค์ก็จะไปทำลายกลุ่มก่อโรคเองที่มันชอบอยู่ในดินกรดส่วนปูนขาวเนี่ยจะมีลักษณะเป็นผงสีขาวเป็นวัสดุที่ได้จากการเผาหินปูนหรือแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับปูนขาวเนี่ยจะช่วยปรับสภาพดินและปรับสภาพน้ำและยังช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชโดยเฉพาะแคลเซียมนะครับที่มีอยู่ในปูนขาวแคลเซียมก็คือธาตุอาหารรอง อาหารหลักก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ธาตุอาหารรองก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันนะครับซึ่งแคลเซียมมีอยู่ในปูนขาวอันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับพืชเหมือนกันส่วนปูนโดโลไมต์นะครับที่มีคุณสมบัติเป็นด่างเหมือนกันเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นผงสีขาวแต่มันจะออกเทาๆนิดนึงเป็นปูนชนิดหนึ่งที่มีส่วนประกอบของธาตุแคลเซียมและแมกนีเซียมครับซึ่งมีคุณสมบัติเป็นด่างเหมือนกันเลยนะครับเหมือนขี้เถ้าเหมือนปูนขาวเลย ปรับสภาพน้ำก็ได้ปรับสภาพดินก็ได้มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชโดยเฉพาะแคลเซียมแมกนีเซียม อันนี้ดีกว่าปูนขาวอยู่นะแต่ปูนขาวเนี่ยจะมีความเป็นด่างสูงกว่านะครับแต่ที่หาง่ายที่สุดไม่ต้องซื้อไม่ต้องเสียเงินก็คือขี้เถ้าจากเตาฟืนเรานี่แหละสรุปทั้ง3อย่างนี้มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชไม่ส่งผลเสียต่อพืช ส่วนปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช่สารเคมีที่เป็นอันตรายสำหรับพืชเหมือนกันปุ๋ยเคมีก็คือสารประกอบอนินทรีย์เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชที่ผ่านกระบวนการผลิตทางเคมีนะครับ ใช้ร่วมกันได้ไม่ส่งผลเสียอะไรซึ่งในสวนผมเนี่ยก็ใช้ทั้งขี้เถ้าแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีก็ใช้บ้างแต่ไม่เยอะส่วนใหญ่จะเอามาผสมกับปุ๋ยคอกนะครับในการใช้ปุ๋ยเคมีปีหนึ่งก็ใช้ไม่เยอะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นพวกเปลือกไข่ขี้เถ้า หรือไม่ก็ปูนโดโลไมต์ปูนขาวพวกนี้นะมาปรับสภาพดินแล้วก็มาไล่แมลงศัตรูพืชแค่นี้เองครับหายสงสัยได้เลยใช้ร่วมกันได้นะครับแต่ก่อนใช้ปูนขาวขี้เถ้าหรือโดโลไมต์เนี่ย เราไม่ควรใช้ในปริมาณที่สูงโดยที่ไม่รู้ค่าดินนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดความเป็นด่างสูงเกินไปการใช้ขี้เถ้าร่วมกับปุ๋ยเคมีมีข้อดีก็คือมันจะช่วยลดความเป็นกรดของดินครับโดยเฉพาะใครที่ใช้ ปุ๋ยยูเรียบ่อยๆ อันนี้แนะนำเลยว่าพยายามสลับให้ใช้พวกวัสดุปูนแล้วก็ขี้เถ้าโรยรอบโคนต้นด้วยเพราะว่าขี้เถ้ามีความเป็นด่างนั่นเองครับการใช้ปุ๋ยเคมีบ่อยๆโดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจนมันอาจจะทำให้ดินของเรามีความเป็นกรดได้สรุปใช้ได้ครับหาง่ายและประหยัดด้วยแถมยังมีราคาถูกมีขายออนไลน์ด้วยนะครับลองเสิร์ชหาดู สวัสดีครับ